แล้วที่ก็เลยเว้ย
สวัสดีครับผมนายนรเศรษฐ์เจริญสุวรรณครับ
เราไม่คุยนะครับ แต่
2 สฟก 2/3 รหัส064ครับวันนี้จะมา
ไม่
อัดคลิปสอนการทำการเขียนคำสั่งไมโครคอนโทรลเลอร์ ครอบคลุมครับ
มาจะเป็นผม
มาเชิญ ชมกันได้เลยครับ ครับใช้ โปรแกรม ASIS ครับขั้นตอนที่1ครับเลือกอุปกรณ์ครับ ครับ พิมพ์ชื่ออุปกรณ์ครับ16877นะครับ ครับเลือกตัวที่2นะครับแล้วกดปุ่มโอเคครับ วางได้เลยนะครับ ครับตัวที่2ครับ ครับชื่อ
โอ้รู้ได้ไม่คนนั้น
RX ครับ RX 8นะครับ ครับ
บอกคุณก็ถึงเดียวต้องคนหน้าบอกที่กูเกี่ยวอะไรเลย
กดปุ่มโอเคครับแล้วก็วางครับ
เดี๋ยวนั่นต้องได้กูเลยกูต้องคนหน้า
ตัวที่3นะครับ
ผมผ่านมา ผมไม่ได้ละ
IED ครับ
ตอน
ขีด กดปุ่มโอเคครับ ครับ แล้ววางได้เลยครับ ตัวที่4นะครับ
มันอะไรมันตั้งเก้า
ครับก็วางเลยครับ วาง2ตัวนะครับ ตัวที่5นะครับ อุปกรณ์ RES นะครับ กดปุ่มโอเคครับ แล้วเลือกวางครับ เลือกวางให้ตรงกันนะครับ
นี่ลงรูปกับน้องกี้ทุกวันอยู่แล้วนี่ วันนั้นที่มันบอกเราวันเราไปกินเหล้าเปลี่ยนนั้นใช่ไหม
ครับ
ผมไม่กินนะ เรากินชาบูกับน้องกี้มัน อย่าล้นนะนี่คือว่า วันแล้ววันว่าวันโซ่วันวันโซ่เป็นวันโซ่ วันบ่ายบ้านไปนั่งกินอะไรกินสู้กับน้องกี้
ครับ ต่อกาวกันนะครับ
เดี๋ยวนี้เลยเลยอ่ะ ที่เลยตายเลยที่เลย
ครับเข้า R1 นะครับ ส่วน R2 ครับเข้า R1
ไอ้โม่มันเห็น
แล้วทำการต่อกับด้านล่างครับ
ไม่พวกมันมีมันต้องมันมองในนู่นเนี่ยพวก
ครับ
ต้องเป็นคนเองก็ งงนี่บอกว่าปีนึงเดี๋ยวอ่ะ
ครับ
นี่ปีนึงเลย
R2 ครับต่อตรงเลยครับ
มันไม่
เข้ากราวกันนะครับ
มา
เข้าส่วน R1 ครับ
นี่ลูกสาวประจำเลยตัว
เลข6ครับเข้า
นี่นะนี่
R1 ครับเส้น R1
เราว่าเป็นอะไร
7นะครับเข้า R2
บ้านหมดพวกตาย ขนาดมัน
ส่วน1 นะครับ
ปี
เข้าที่19
นะ
2นะครับ เข้า 20 21 เข้า3นะครับ
มัน
22 เข้า 4ครับ
ตอน 9 ปี
16ครับ เข้า 1ครับ
นี่เดียว
15ครับ เข้า2 14 เข้า3 13 เข้า4ครับ ส่วนนี้ครับต่อกราวครับ เข้าที่19ครับ17ครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเปลี่ยนครับ เป็น220นะครับ
เดี๋ยวรู้ทำไม่ได้นะที่ญี่ปุ่น
ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเขียนโค้ดกันนะครับ
เรื่องก่อน
โค้ดตัวนี้ผมได้เขียนกันไว้เลยครับ
เราต้องลงอะไรกันนะ
เราทำการก๊อปมาเลยนะครับ
เอง
และทำการวางครับ
จะตามรุ่นนะ
และขั้นตอนต่อไปคือการเช็คโค้ดนะครับ ว่าทำงานได้หรือเปล่าครับ
มัน เนี่ยตรงนี้คนนี้นั่น
โค้ดสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการ error นะครับ นำมาใช้ได้เลยนะครับ
เลยไม่บอกไปเอาของบนอยู่สูงหรอก
ครับ
พูดเด็กของเก่าอะ
กด Open ได้เลยครับ
ไอ้ไม่รู้อะไรเนาะ
ครับ เปลี่ยนเป็น20 เฮิร์ตซ์นะครับตรงนี้
ตัวนี้อะไร
ครับทำการกดโอเคครับ แล้วทำการกด run ดูครับ
บุ๊กนี่
ครับ
ว่า
ลองทำการกดครับ โอเคครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ ที่ทำการต่อมาครับ
คือโปเกมอนวิชา
ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ